บอกกล่าวเล่าธรรม เสียงอ่านธรรมโดยเทวนูพุทธกาล วันนี้ข้าพเจ้าขอนำ หัวข้อธรรม หัวข้อเรื่อง หรือคำว่า สมณะสารูป เพราะบางคนอาจไม่เข้าใจคำว่า สมณะสารูป คำนี้แปลว่า มีรูปสมควรแก่สมณะ มีรูปสมควรแก่ความเป็นสมณะก็คือ มีกิริยาอาการ หรือท่าทางความปรากฏ สมควรแก่ความเป็นสมณะ ก็เหมือนที่เราหวังหรือเรารู้จักกันที่นี่ ถ้าว่าเป็นพระ จะต้องมีกิริยาท่าทางหรืออาการแสดงออกมาอย่างไร กิริยาอาการที่แสดงออกมาสมควรแก่สมณะ นั่นแหละ ถึงเรียกว่าสมณะสารูป เป็นพระต้องมีสมณะสารูปก็คือ มีกิริยาอาการ สมควรแก่ความเป็นสมณะ ผู้สงบกิเลสได้ สมณะแปลว่า ผู้สงบ สงบอะไร ก็สงบสิ่งที่วุ่นวายคือกิเลส สงบกิเลสเสียได้ จึงเรียกว่าสมณะ เป็นสมณะก็ต้องมี ปรากฏการณ์ภายนอก แสดงว่าเป็นสมณะ นี่มันเป็นทั้งขนบธรรมเนียมประเพณี และเป็นทั้งเรื่องจริง ที่มันจะต้องทำให้จริง เราจึงถือเป็นหลักกันมาว่า พอเห็นรูปร่าง หน้าตา กิริยา ท่าทาง ก็พอจะบอกได้ว่า คนนี้เป็นพระ คนนี้เป็นสมณะ การใช้จีวรสีเหลืองและถือบาตรถือกฎ อะไรเข้าด้วยแล้ว ก็ดูง่ายเข้าอีก แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันอยู่ที่ลักษณะที่แสดงออกมา ทางกาย วาจา และใจ การกระทำทางกายก็ดี การพูดจาก็ดี ความนึกคิดก็ดี มีลักษณะสมกับความเป็นสมณะ ในทุกๆอิริยาบถ เดิน ยืน นั่ง นอน ก็มีอาการแห่งความเป็นสมณะ แล้วก็ทั้งในที่ลับ ทั้งในที่แจ้ง คือทั้งภายนอกและภายใน มีลักษณะอาการแห่งความเป็นสมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ พระหัตถกะ ผู้พูดจาหล่อแหละดังนี้ ผู้ไม่มีวัตร พูดจาเหลาะแหละ แม้มีศีรษะโล้น ก็ไม่ชื่อว่าสมณะ ผู้เต็มไปด้วยความปรารถนาและความอยากได้ จะเป็นสมณะได้อย่างไร ส่วนผู้ใดระงับบาปน้อยใหญ่ ลงได้โดยสิ้นเชิง และเพราะเหตุที่ระงับบาปทั้งหลายได้นี้เอง เขาผู้นั้นจึงเรียกว่าสมณะ